สวัสดีค่ะ มาพบกับ Mika ทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักคนโสดนะคะ ชาวราศีกรกฎนะ ประจำเดือนกันยายน 2565 นะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ 10 ถ้วย Nine of Cups King of Cups 4 ดาบ 6 ดาบ 10 เหรียญ The Hierophant 2 ไม้ 7 ดาบ และ 3 ดาบ โอเคค่ะ สำหรับชาวกรกฎนะคะ ไพ่พลังงานของคุณนะคือ 10 ถ้วย 10 ถ้วยเข้ามานะ เหมือนกับว่าในตอนนี้นะคะ ตัวคุณเองมีความสุขอยู่กับครอบครัวนะ ตัวคุณเองพยายามสร้างฐานะสร้างความสุขให้กับครอบครัวก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาหันคิดเรื่องของตัวเอง คิดเรื่องความรักของตัวเองนะ คุณกลับมารักตัวเอง กลับมารักครอบครัวนะคะ แล้วคุณพยายามสร้างความมั่นคงให้กับครอบครัวนะ จะเป็นด้านฐานะด้านการงานนะ คุณพยายามสู้พยายามแบบมุ่งมั่นตั้งใจที่จะ ยกระดับตัวเองสร้างฐานะตัวเองก่อนนะในตอนนี้นะคะ Nine of Cups จริงๆแล้วตัวคุณเองก็ต้องการคนรักนะ ตัวคุณเองต้องการคนรักที่จริงใจที่จริงจังนะคะ เหมือนความสัมพันธ์ที่คุณอยากได้เป็นความสัมพันธ์ที่มันมั่นคงนะ ไม่ใช่มาคบกันแบบเล่นๆหรือว่าแก้เหงาแก้เซ็งนะ หรือว่าเป็นคนคุยแก้เหงาเงี้ยค่ะ คุณก็ไม่อยากจะคบนะ มันเหมือนกับว่าคุณก็พิจารณานะคะ ว่ามีใครผ่านเข้ามาแล้ว เขาจะเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณไหมนะ หรือว่าเขาจะเป็นคนที่คุณสามารถไว้ใจเชื่อใจได้หรือเปล่านะคะ ก่อนที่คุณจะเปิดใจยอมรับเขานะ เหมือนคุณก็มองหาอยู่นะคะ เหมือนคุณก็พยายามคิดไต่ตองนะว่ามีใครเข้ามาแล้วเขาใช่หรือไม่ใช่นะ แต่เพียงแต่ว่าช่วงที่ผ่านมายังไม่มีใครที่ถูกใจคุณ ยังไม่มีใครที่ใช่สำหรับคุณนะ King of Cup เข้ามาตอกย้ำนะคะ ว่าจริงๆแล้วอ่ะตัวคุณเองก็ต้องการคนรักนะ แต่คุณต้องการคนรักที่ ดูแล้วมันมั่นใจดูแล้วเชื่อใจได้ว่าเขาจะเป็นคนที่ใช่จริงๆนะ แล้วตัวคุณเองนะคะก็มีความพร้อมในทุกด้านนะในตอนนี้นะทั้งการงานการเงินหรือว่าด้านฐานะคุณรู้สึกว่ามีความมั่นคงในระดับหนึ่งแล้วนะคะโดยที่ตัวคุณเองสามารถอยู่ได้ด้วยตัวคุณเองนะเพียงแต่ว่าถ้าด้านความรักแล้วคุณกำลัง รอรักนะแล้วก็เป็นความโหยหาความรักนะคะ คุณมีสี่ดาบเข้ามานะคะมันเหมือนกับมีแผลในอดีตนะมันเหมือนการผิดหวังจากเรื่องในอดีตนะคะมันทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันปักใจคุณนะมันฝังอยู่ในใจคุณนะแล้วมันยังไม่ move on นะคะใจคุณยังไม่ move on นะตัวคุณ move on ออกมาแต่ใจคุณไม่ได้ move on นะคะมันก็เลยทำให้แบบ ในใจของคุณมันยังมีความรักรอยร้าวที่มันเจ็บปวดอยู่นะ แล้วมันส่งผลถึงแบบ ความรู้สึกของคุณในปัจจุบันนะคะแล้วที่แบบว่าคุณยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจคบใครนะ เพราะว่าลึกๆแล้วคุณก็กลัวความผิดหวังนะคะ6ดาบ6ดาบขึ้นมานะว่าการ move on จากกันมาในครั้งในอดีตน่ะ มันทำให้คุณยังรู้สึกว่ามัน ทำให้คุณรู้สึกเข็ดขยาดกับความรักไปพักหนึ่งนะเหมือนกับว่าคุณก็ต้องการให้ คนที่คุณจะเจอหรือว่าคนที่คุณดิวด้วยนะคะคนที่คุณจะคบด้วยนะ เขาต้องเป็นคนที่คุณแบบไว้ใจได้จริงๆหรือคุณสัมผัสได้คุณเชื่อใจได้นะคุณถึงจะคบกับเขานะคะ มันก็เลยทำให้ตอนนี้ตัวคุณเองค่อนข้างจะเหมือนแบบ เหมือนรู้แหละว่าเขามาชอบเหมือนรู้แหละว่าเขาต้องการทำความรู้จักแต่ตัวคุณเองก็แบบเหมือนพิจารณาถ้าไม่ใช่คุณก็นิ่งนะ มันจะเป็นอย่างนี้นะคะในช่วงนี้เนาะ10เหรียญ10เหรียญนะคะคนโสดนะมีเกณฑ์ได้พบรักนะได้พบคนเข้ามาคนถูกใจนะคะ แล้วก็เป็นความรักความสัมพันธ์นี่ค่อนข้างที่จะ เป็นคนที่มีความพร้อมในทุกด้านนะเหมือนว่า เป็นคนที่ค่อนข้างแบบ คุณก็มีความมั่นคงนะเขาก็มีความมั่นคงมาแล้วนะคะมันเหมือนพอเจอกันแล้วมันคลิกนะ คุณรู้สึกถึงความมั่นคงเมื่อเจอคนกับคนคนนี้นะคะ เขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างนะค่อนข้างเป็นคนนิ่ง เป็นคนที่อาจจะชอบเข้าวัดอาจจะชอบแบบเหมือนเป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่าคุณนะ ทัศนคติมุมมองที่โตกว่าคุณแล้วจะชอบมีแบบว่าคอยช่วยเหลือเกื้อกูลคอยแนะนำนะคะแนะนำในเรื่องต่างๆกับคุณนะคนคนนี้นะที่คุณจะเจอเขานะ เขาจะเป็นชาวธาตุดินนะคะชาวธาตุดินคือราศีพฤษภกันมังกรนะ เขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะ ไม่หวือหวาไม่โรแมนติกไม่หวานนะคะแต่เป็นความรักที่เป็นแนวทางแบบความรักแบบผู้ใหญ่นะ คุณจะเจอคู่ที่ต่างวัยนะคะเป็นคู่รักที่อายุมากกว่าคุณนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ เขาค่อนข้างจะมีทัศนคติมุมมองที่โตแล้วที่เป็นผู้ใหญ่แล้วนะ แต่อาจจะได้แต่งงานช้านะ หรือว่าอาจจะไม่ได้คิดเรื่องแต่งงานนะคะ อาจจะแต่งงานช้าเพราะว่า ต่างฝ่ายต่างที่มันเหมือนมีทัศนคติมุมมองที่ตรงกันนะ เหมือนกับเรื่องแต่งงานอาจจะไม่ได้เรื่องสำคัญสำหรับคุณ แต่ว่า เรื่องความแบบมั่นคง เรื่องความ ชัดเจนเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดสำหรับความรักนะสำหรับคุณนะคะ สองไม้เข้ามานะคะ เขาเป็นคนไกลนะ เขาเป็นคนที่อยู่ถิ่นฐานที่ไม่ใช่ถิ่นฐานเดียวกับคุณ ไม่ใช่คนจังหวัดเดียวกันนะ และอาจจะไม่ใช่คนประเทศเดียวกันก็ได้นะคะ อาจจะเป็นคนไกล อาจจะเป็นคนต่างชาติก็ได้นะ หรือเขาจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะ เกณฑ์ความรักจากเขาเนี่ย ทัศนคติมุมมองของเขาเป็นคนที่มีประสบการณ์ความรักมาแล้วนะคะ เขาอาจจะเพิ่งเลิก ลาหย่าร้างมานะ ก็อาจจะเป็นไปได้นะ หรือเพิ่งเลิกกับแฟนมานะคะ ก็อาจจะเป็นไปได้นะ คุณจะได้เจอได้พบคนที่เป็นลักษณะนี้นะคะ เกณฑ์ความรักมีทิศทางไปในแนวทางที่ดีนะ เจ็ดดาบเข้ามา มีเรื่องให้เครียด เรื่องให้กังวลใจเกิดขึ้นนะคะ แต่ถ้ามองแล้วอาจเป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณเองงานเยอะ โปรเจกต์เยอะนะ หรือ เป็นช่วงเวลาที่คุณมีความเครียดอยู่กับ มันเหมือนกับว่าเป็นสิ่งต่างๆรอบตัวคุณนะ เป็นความเครียดเรื่องงาน ความเครียดเรื่องครอบครัวคุณ แล้วมันทำส่งผลให้ ไม่ค่อยแฮปปี้กับเรื่องความรักนะคะ เหมือนคนคนนี้ที่คุณจะเจอเขา เขาก็ถูกใจคุณ คุณก็ถูกใจเขานะ แต่เกณฑ์ความรักความสัมพันธ์เป็นเกณฑ์ความรักแบบ นิ่งๆ เงียบๆ เรียบๆนะคะ ไม่หวือหวานะ สามดาบนะคะ สามดาบเข้ามานะ อาจจะเกิดสถานการณ์ของ รักซ้อน รักสามเศร้าเกิดขึ้นได้นะ คนที่คุณจะเจอเขานะคะ ยังไงแล้วก็ขอให้แบบศึกษาดูใจกันสักนิดนึงนะ ว่าตกลงแล้วเขาเลิกลาหย่าร้างกันจริงๆหรือเปล่านะ เพราะว่ามีไพ่สามดาบขึ้นมานะคะ แต่ถามว่าเมื่อพบเมื่อเจอกันแล้วคุณถูกใจเขาไหม เขาถูกใจคุณไหม ถูกใจนะคะ แต่สามดาบก็ยังแปลไปได้อีกนะคะ ว่าอาจจะเป็นเรื่องที่แบบ ขัดใจกันไม่เข้าใจกันนะ มีเรื่องให้ไม่ลง เขาเรียกว่าความคิดไม่ตรงกันนะคะ ก็อาจจะเป็นไปได้นะ อาจจะไม่ใช่เรื่องรักสามเศร้า แต่เป็นเรื่อง ของความคิดทัศนคติมุมมองที่ไม่ตรงกันนะคะ ก็อาจจะเกิดการแบบ ไม่เขาเรียกว่าไม่ถูกใจกัน แล้วก็อาจจะเกิดการขัดแย้งกันขึ้นได้นะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมิกะจะเปิดไพ่ต่อให้นะคะว่า เอาสามดาบขึ้นมานะ เกณฑ์ความรักความสัมพันธ์นะคะ มันจะเป็น เรื่องของความสัมพันธ์แบบรักสามเศร้า หรือว่าเป็นเรื่องที่ว่าแค่ มีเรื่องให้ขัดใจกัน มีเรื่องให้แบบ ทะเลาะกันแบบเป็นเรื่องที่เหมือน มีทัศนคติมุมมองที่ไม่ตรงกันนะคะ เหมือนว่าอีกคนนึงชอบสีขาว อีกคนนึงชอบสีดำนะ มิกาจะขอเปิดไพ่ดูต่อให้นะคะ 3ถ้วย 9ดาบ และ 5ดาบ โอเคค่ะ ยังไงแล้วนะคะ 3ถ้วยเข้ามาตอกย้ำนะว่าเขาเป็นคนที่ใช่ เป็นคนที่ถูกใจ เป็นคนพิเศษสำหรับคุณเลยแหละ ถ้าคุณได้เจอคนนี้นะ คุณจะรู้สึกมีความสุข แล้วก็พร้อมกับที่คุณรู้สึกมีความเครียดไปพร้อมๆกันนะคะ มันเหมือนกับว่ามีคู่แข่งนะ เหมือนกับเขาอาจจะเป็นคนที่เหมือน ด้วยทัศนคติมุมมองหรือว่าด้วยฐานะทางสังคมหรือว่าด้วยตำแหน่งหน้าที่การงานนะทำให้มีคนเข้าหาเขาเยอะนะคะ แล้วมันจะทำให้เกิดความ หึงหวงหรือว่าความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นได้นะ แล้วมันจะทำให้คุณรู้สึกเครียดนะคะ รู้สึกแบบไม่สบายใจนะ อาจจะเป็นเรื่องที่ไม่สบายใจเพราะความเจ้าเสน่ห์ของเขาก็เป็นไปได้นะคะ แต่สุดท้ายแล้วนะ ไม่น่าจะมีอะไรมากนะคะ King of Wands ขอขยับไพ่หน่อยค่ะ The Hermit 5ไม้ เขาจริงจังที่จะคบกับคุณนะ เขาตั้งใจจริงที่จะคบกับคุณนะคะ แต่เพียงแต่ว่า ถามว่าเขาแบบไม่หวานแหววไม่โรแมนติกนะ ค่อนข้างจะนิ่ง สำหรับความรักนะ เหมือนไม่พูดคำว่ารักออกมาไม่แสดงออกให้เห็นว่ารักนะคะ แต่เขาค่อนข้างมีความมั่นคงให้กับคุณนะ ต้องใช้เวลาต้องรอเวลานะคะ ถึงจะลงตัวกัน ถึงความรักจะลงตัวลงเอยนะ 5ไม้เข้ามาตอกย้ำนะคะว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ยังคงมีคู่แข่งอยู่นะ ยังไงแล้วตัวคุณเองก็ต้องอาจจะ เหน็ดเหนื่อยกับความสัมพันธ์นี้สักหน่อยนะคะ 6ไม้ มิกาจะขอเปิดไพ่ต่อให้นะ 6ไม้นะคะ Death The Sun โอเคค่ะ ถึงยังไงแล้วนะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ยังไงแล้วถ้าคุณได้เจอกับคนคนนี้นะ คุณได้ดิวได้คบกันยาวนะคะ เพราะว่าแนวทางแล้วถึงจะมีเรื่องให้ขัดใจกันบ้าง มีเรื่องให้เหนื่อยหนักบ้างนะ สุดท้ายแล้วความสัมพันธ์ของคุณยังอยู่ต่อนะ ยังกลับมาคุยกัน ยังกลับมาวนเวียนที่จะเริ่มต้นใหม่ด้วยกันนะคะ เดทเข้ามาพลิกแพลงสถานการณ์นะ เรื่องร้ายๆเรื่องที่ไม่ดีจะหมดไปนะคะ เดอะซันเข้ามาตอกย้ำนะว่าสถานการณ์ความรักข้างหน้าของคุณสดใสแน่นอนนะ เป็นความรักที่ ค่อนข้างจะ happy ending นะ เพียงแต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลานะคะ อาจต้องใช้เวลารอนะ Page of Pentacles ปิดท้ายนะคะ ยังไงแล้วนะคะ สถานการณ์ความรักของชาวราศีกรกฎนะคะ ไม่ได้แย่นะคะ เพียงแต่ว่าเมื่อคุณเจอกับคนคนนี้นะ คุณอาจต้องใช้เวลาที่จะศึกษาดูใจที่จะคบกันไปยาวๆนะ กว่าความสัมพันธ์กว่าความรักจะลงตัวนะคะ สุดท้ายแล้วนะ The Sun เข้ามาเนี่ยความรักลงตัวสมหวังนะคะ Page of Pentacles นะ ยังไงแล้วเขาก็ยังเป็นคนที่ถูกใจคุณนะ เป็นคนที่ เรียบง่ายความ เหมือนกับว่ามีอะไรก็คุยกันได้ทุกเรื่องนะคะ แล้วมันทำให้เกณฑ์ความรักคือมีความสุขราบรื่นนะ เพียงแต่ว่าความรักไม่หวานไม่โรแมนติกนะคะ กับคนคนนี้เนาะ โอเคค่ะ ยังไงนะคะ มิกาก็ขอให้ชาวกรกฎนะ ได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่อย่าง ได้พบคนถูกใจนะ แล้วก็ได้พัฒนาความสัมพันธ์ไปสู่ คนรักนะคะ แล้วกลับมาพบกับ Mika ทาโร่ได้ใหม่นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ